อ่ะปั่นได้ปั่นดีนะครับ จนผมเริ่มสับสนไปหมดแล้วว่านี่มันสื่อไทยหรือว่ามันสื่อเขมรกันแน่นะครับผม ล่าสุดกระทรวงต่างประเทศชี้แจงสั้นๆ ดังนี้นะครับ ผมสรุปให้ฟังว่าไม่ได้มีการหารือในประเด็นแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนนะครับคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีน ตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใด กัมพูชาเขาอ้างอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็เชื่อแต่กัมพูชาแล้วก็มาตีฟูนะ สื่อไทยนะราวกับว่าเป็น Voice of Khmer นะครับ คือคุณเป็นอะไรกันเหรอไม่เชื่อข้อมูลฝั่งเอ่อประเทศไทยนะครับ ทางการประเทศไทยแถลง แล้วก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ายังยืนยันจะเชื่อกัมพูชาอยู่นะถ้าคุณยืนยันขนาดนั้นนะผมแนะนำว่าก็เอ่อ เก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าก็เดินข้ามเขตแดนไปเลยก็ได้นะครับ ตรงตอนด่านเขาเปิดก็ออกไปเลยก็ได้ หรือจะตีตั๋วอะไรยังไงก็ได้นะครับ เราอยู่ฝั่งไทยเราเชื่อ Official หรือข้อมูลจากทางการของไทยนะครับ แต่นี่ ถ้าคุณยังเลือกจะเชื่อข้อมูลทางการจากฝั่งเอ่อกัมพูชา ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผม